สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะ ดีจังเนี่ยมี ข่าวจะมาบอกด้วยแหละ เอ๊ะ สงสัยใช่ไหมล่ะ จู่ๆก็มีข่าวอะไรจะมาบอกกันนะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าข่าวที่ว่านั้นคืออะไร พร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนนะ ไปกันเลย โย่
ครอบครัวของเราปกครองดินแดนแห่งนี้มาหลายชั่วอายุคน พร้อมกับปกป้องมรดกแห่งทะเลทราย การมาถึงของภัยพิบัติครั้งใหญ่ได้คุกคามความสงบและความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรของเรา ผมพยายามรวบรวมพลังเพื่อประชาชนของเราอย่างสุดความสามารถ จนกระทั่งผมเห็นแสงไฟในคืนนั้น ผมคิดว่านี่คือโอกาสของเรา
แน่นอนว่านี่คือโอกาสของฉัน และฉันจะคว้ามันมาให้ได้ ฟาโรห์ของเราหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งข้อความไว้แค่ว่า เราจะกลับมาพร้อมความหวัง ทั้งอาณาจักรต้องพบกับความสิ้นหวัง ความหวัง ความหวังจะสำเร็จได้ด้วยมือของเราเท่านั้น ฉันเอง ฉันจะพาประชาชนของเราออกจากหายนะครั้งนี้ และฟื้นฟูความมั่งคั่งของอาณาจักรกลับมาให้ได้ ฉันคือผู้ปกครองอาณาจักรนี้โดยชอบธรรม ฟาโรห์ที่ดีที่สุดคือฟาโรห์ที่ล่วงลับไปแล้ว เขาควรจะได้รับความเคารพจากในศาลเจ้าอย่างเงียบสงบ กลับมา ฉันจะไม่นั่งอยู่เฉยๆอีกต่อไป ไม่มีทาง ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งของที่เป็นของฉันไป ฉันจะใช้พลังทั้งหมดที่มี หยุดเขาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
โอ้โห คลิปได้จบไปแล้วนะเองตรงนี้ โอ้โห ในคลิปนี้แบบตื่นตาตื่นใจมากๆเลย จากคลิปนะคะ ตรงนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าสิ่งที่กำลังจะมาเนี่ยเป็นทางด้านของฟาโรห์นั่นเอง ชื่อกิจกรรมนะคะ ภารกิจตามหาสมบัติโบราณ หรือ AncientSecret นั่นเอง ว้าว AncientSecret ตรงนี้นะคะ จะกลับมาให้เราเล่นกันอีกแล้ว ถ้าทุกคนยังจำไม่ ยังจำกันได้นะคะ ในช่วงกิจกรรมของฟาโรห์ที่เข้ามาเนี่ย ก็จะมีให้สุ่มเนาะกับ map นะคะ map event นั่นเองก็จะเป็นเหมือนแบบว่า เป็นเมืองลอยฟ้านะคะ เป็นเมืองลอยฟ้าที่ก่อนจะลอยฟ้าก็อยู่ข้างล่างก่อนแล้วเราค่อยลอยขึ้นไป แล้วก็สามารถยิงกันบนฟ้าได้ด้วย เป็นอะไรที่ว้าวมากๆเลยใครที่ถึงโหมดนี้นะคะ ใครคิดถึงฟาโรห์ใครคิดถึงชุดมัมมี่เนี่ย ต้องรอดูกันให้ได้แล้วนะคะ เข้ามาอย่างแน่นอน แต่ยังไม่บอกวันที่นะ เร็วๆนี้นะคะ แล้วเจอกันกับทางด้านของ AncientSecret นั่นเองหรือภารกิจตามหาสมบัติโบราณ มาแค่นี้แหละ แค่มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะว่าแบบ มาอัปเดตให้ฟัง ว่าแบบจะมาแล้วนะ จะมาแล้วนะ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะ <laughs> ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อ้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ ขอเพิ่มเติมท้ายคลิปกันอีกสักหน่อยนะคะตรงนี้ ถ้าทุกคนสังเกตในคลิปของกิจกรรมกันเนี่ย จะสังเกตได้ว่า เหมือนจะมีฟาโรห์ที่เป็นผู้หญิงนะคะตรงนี้ อาจจะ กลับมาให้สุ่ม แต่ก็ต้องมีอะไรมาใหม่ด้วยนะคะ โอ้โห แล้วก็ท้ายคลิปนะคะ มีทิ้งท้ายเป็นแมวดำ ว้าว ก็มีรายละเอียดปลีกย่อยที่น่าสนใจนะคะ ดูคลิปกันดีๆนะคะทุกคน ว่ามีอะไรเนี่ยมาเพิ่มเติมจากของเดิมนะคะ ในส่วนของกิจกรรมฟาโรห์ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียว